เนาะ ยักษ์ยิง
ขอเชิญที่ประชุมได้ยืนขึ้นเพื่อถวายความเคารพต่อพระบรมฉายาลักษณ์ณ มหามงคลวโรกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงทรงพระชนมพรรษา 92 พรรษา ในวันที่ 12 สิงหาคม พ.ศ. 2567 ข้าพเจ้าผู้รับใช้พระเจ้าและบรรดามวลสมาชิกเขตอภิบาลคริสตจักร สมาชิกคริสตจักรเขตอภิบาลที่ 7 ตลอดมวลสมาชิก พี่น้องหมู่บ้านป่าลาน มีความปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมเฉลิมพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรและประเทศชาติบ้านเมือง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเป็นขัตติยราชนารีผู้ทรงไว้ซึ่งพระราชคุณานุปการอันยิ่งใหญ่ต่อประเทศชาติและอาณาประชาราษฎร์พระราชกรณียกิจนานาประการที่ทรงปฏิบัติบำเพ็ญมาตลอดล้วนมีผลต่อการยกระดับฐานะและชีวิตความเป็นอยู่ของพระสงฆ์นิกรให้ดีขึ้น ทรงพระกรุณาส่งเสริมศูนย์ศิลปาชีพและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านให้สืบทอดและดำรงอยู่ยั่งยืนคู่ชาติไทย ส่งผลให้พระสงฆ์นิกรแห่งราชอาณาจักรไทยมีความเป็นอยู่ดีขึ้นทั่วหน้า ณ มหามงคลวโรกาสนี้ขอพระราชทาน นำกล่าวที่ประชุมเพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสมเด็จพระบรมราชินีนาถดังนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอตั้งจิตอธิษฐานและขอพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกได้โปรดประทานพระพรแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถให้ทรงพระเกษมสำราญมีพระเกียรติคุณเกริกไกลในปฐพีเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าเหล่าพระสงฆ์นิกรประชาชนชาวไทยตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพเจ้าคณะผู้อภิบาลและมวลสมาชิกพี่น้องคริสตจักรในเขตอภิบาลที่ 7 ภาคที่ 1 สภาคริสตจักรแห่งประเทศไทย
พระแม่เจ้าชาวสยาม ทั่วเขตคามเสด็จเยี่ยมทุกแห่งหน ไทยทุกผู้ได้ยินและได้ยล เป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ทรงเมตตาปราณีดีทั่ว เหล่าไพร่ฟ้าอบอุ่นไม่โหวงเหวง ชาวไทยทั้งจงรักและยำเกรง ดังบทเพลงบรรเลงให้ร้องกัน พระทรงนำ